ล่าสุดต้าลิสมาอัปเดต IG Story ค่ะ น่ารักมากๆยายเด็กน้อย แล้วก็มีการโชว์โลโก้ม้าลำโพงด้วยนะอยู่เป็นสุดๆไปเลยเลยค่ะ อย่างไรก็ฝากไป engage น้องลิซ่านะคะที่ IG กันด้วยนะแม่ คลิปนี้มาต่อกันที่โมเมนต์ของน้องลิซ่านะคะสำหรับการเข้าร่วมงานหน้าไมอามี่กลางปี 2025 ซึ่งรอบนี้ค่ะน้องลิซ่ามาในฐานะแขกคนสำคัญของ Ferrari นั่นเองจ้า แล้วก็เป็นหนึ่งใน A-list star นะคะที่มาหลายคนเลยเพื่อนๆ นี่นะคะก็คือโฉมหน้าที่ได้เห็นเบื้องต้นเนาะพี่คนซ้ายนี่แฟนหนุ่มของคุณแม่ไคลี่เจนเนอร์ชื่อพี่เขาอ่านยาก เอาเป็นว่าขออนุญาตใช้คำว่าแฟนหนุ่มแล้วกันค่ะ แล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆท่านนะคะ แต่น้องลิซ่าก็เป็นหนึ่งใน A-list ปังมาก ซึ่งคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนก่อนหน้านี้แอดได้บีดไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปชมย้อนหลังได้ จะมีทั้งโมเมนต์ที่น้องลิซ่าเดินลงมาใน grid โมเมนต์เจอน้องลิซ่าอยู่ในงานรูปภาพต่างๆ ที่มีการบีดตั้งแต่แรกๆนะคะ อันนั้นได้นำเสนอไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ค่ะก็จะเป็นโมเมนต์น้องลิซ่านะคะ อยู่ที่สนามเดินลงมาบริเวณ grid นะคะ เพื่อที่จะถ่ายภาพใดๆลูกสาวคือสวยมากทุกคนไม่จมไม่หาย แล้วก็ชุดนี้คือสวยมีพลังค่ะ สีแดงที่จริงใจมากนะ สีเนี้ยไม่โป๊ะใดๆเลยค่ะ มันเป็นสีแดงที่แดงเชอรี่นะคะ แดงดำแดงเข้มแบบนี้ค่ะ ก็เป็นชุดของ Ferrari นี่แหละค่ะสำหรับของปี 2025 เลยนะคะอาเริศมากเจ้าแม่ของเราก็คือมาด้วยสายฝนนะคะ วันนี้ตั้งแต่แรกๆเลยฝนตก แต่ว่าพอจะแข่งก็ดูเหมือนว่าจะปลอดโปร่งนะคะเนี่ยเพราะว่าสามารถเดินลงมาที่สนามได้ แล้วก็ชุดสีอะไรเล็บก็สีนั้นค่ะ ไม่รู้ว่ากระซิบอะไรกันอยู่นะคะเนี่ยที่จริงแดงเฟอร์รารี่เนี่ยพี่ๆเขาใส่เสื้อกันก็จะเป็นแดงจี๊ดๆหน่อยเนาะแม่เนาะแดงออกส้มๆนิดนึงนะคะ แต่น้องลิซ่าแอร์ชอบมากสีเนี้ยมันดูมีพลังยังไงบางอย่างเรียกได้ว่างานดีค่ะลูกริสหรือว่าจะเป็นจังหวะที่น้องลิซ่ากำลังมองชมการแข่งขันอยู่นะคะ ก็สวยมากทรงผมนี้ก็คือคล้ายกับที่น้องลิซ่านะคะ เล่น MV เลยเพลง Priceless นั่นเอง เพื่อนๆสามารถรีดน้องลิซ่าไปแล้วก็เปิด Priceless กันได้นะคะ เพื่อความปัง แล้วก็รอบนี้ค่ะลูกสาวระหว่างสัมภาษณ์ก็อยู่เป็นมากน้องบอกว่าน้องอยู่ที่นี่เพื่อทุกคนเลยนะจ๊ะก็คือเขาไปถามว่าเชียร์ทีมไหนใดๆเนาะลูกสาวก็เชียร์ทุกคนค่ะ
I'm here for everyone. Yes.
ต้องยอมรับนะคะว่าใครๆนะคะก็อยากจะสัมภาษณ์น้องลิซ่าขนาดคุณบรันเดลก็ยังอยากสัมภาษณ์น้องลิซ่าเลย ซึ่งคุณมาตินจอห์นบรันเดลก็เป็นนักวิเคราะห์ F1 นะคะของช่อง Sky Sport F1 แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะได้เห็นว่าใช้คุณแจ็คกี้คุณเซอร์แจ็คกี้สจวตนะคะวัย 85 ปีก็เป็นอดีตแชมป์ F1 ด้วยเช่นกันนะคะ ไปเรียกน้องลิซ่าให้หน่อยเรียกได้ว่ามีแต่แวดวงคนที่เขานี่ค่ะ เกี่ยวกับ F1 ทั้งนั้นเป็นอดีตแชมป์นะคะ แล้วก็ผันตัวมาอยู่เบื้องหลังเป็นนักวิเคราะห์ประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะสัมภาษณ์น้องลิซ่าทั้งนั้นได้เห็นก็ปลื้มใจจริงๆเลยน้องลิซ่านะคะ มีการคุยอยู่กับคุณอองตวนพินนะคะ ซึ่งเป็น CEO ของ Tag Heuer คืออยากสัมภาษณ์น้องลิซ่ามากนะคะ น่ารักจริงๆ ต่อมาทุกคนมีคลิปของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ อันนี้ออกมาจาก GQS Sport ได้มีการอัปเดต IG ค่ะบอกว่า International Superstar Lisa Rapping Ferrari in Miami แท็กน้องลิซ่าด้วยนะคะ เป็นคลิปรีวความสวยนี่ก็คือที่สุดค่ะ เป็นจังหวะสั้นๆ เท่านั้นนะคะ ที่เขาขอถ่ายน้องลิซ่าลูกสาวก็คือโพสซ้ายโพสขวาโพสหน้าโพสหลังให้ได้เลยค่ะคุณพี่อู้เป็นชุดแดงที่สวยโซจึงมากๆแม่ นี่ไงบอกว่าอย่าจับปลาสองมือนะคะ นักร้องแฟชั่นใดๆ แต่ว่า LALISA ก็กินเรียบค่ะ เพราะว่าออกงานสักงานนะคะ ไม่เคยตกบกพร่องเลย ซึ่งตอนที่น้องลิซ่าเข้างานมานะคะ ก็คือไม่ได้ใส่ส้นสูงเนาะแต่ว่าพอจะออกงานจริงจังนะคะ ก็มีการใส่ส้นสูงเข้าไปอย่างเป็นทางการค่ะ สวยมาก ชุดแดงแดง Red Ferrari Girl อันนี้ก็ฝากทุกคนไป engage ด้วยนะคะ และตอนที่ถ่ายนะคะสื่อนี้ก็พูดถึง beautiful thank you beautiful อยู่อย่างนั้นนะคะ ชมน้องลิซ่าไม่หยุดหน้างานน้องต้องสวยขนาดไหนคะคุณผู้ชม
Wait till that man is in the picture. Beautiful. Thank you. Beautiful. Thank you. Thank you.
แล้วทุกคนดูน้องลิซ่าซีนี่สวยมากแล้วก็ขึ้นจอใหญ่พร้อมกับโดนซูมแรงหนักมาก ในจอสวยมากค่ะ oh my god ตากล้องจะซูมอะไร ขนาดนั้นล่ะคะเนี่ย ต่อมาค่ะอีกจังหวะหนึ่งนะคะ ก็ได้เห็นโมเมนต์น้องลิซ่าตอนที่อยู่ในงานนั่นเองนะคะ แต่ว่าลูกสาวคือยังไม่ได้ใส่เกิบส้นสูงจ้า น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคือคักมากๆแม่ๆแฟนคลับนี่ถึงกับมีการเม้ามอยหอยสังกันนะคะ ที่ทางเอกหัวข้อคือรอซอนลงสนามอีกแล้วเหรอคะเลยทีเดียวเรียกได้ว่าออร่าความสวยค่ะทุกคนใครจะต้านก็ไม่ได้ละนาทีนี้นะคะ ต่อมาค่ะน้องลิซ่านะคะ ก็ยังได้ถ่ายภาพกับคุณอิชเบล่าและก็คุณเดวิดแกรดแมนเจ้าของและก็หุ้นส่วนร้านอาหาร และไนท์คลับหลายแห่งในไมอามี่นะคะ เรียกได้ว่า connection connect ใจคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ โมเมนต์อื่นๆจะนำมาเม้ามอยเป็นการต่อไป